มาดีพี่น้องหมดุสกุลสุครพบพ่อกันอย่างนี้แล้วเนาะอยู่คู่พี่น้องมานน,พอพอน,นี้มาพี่น้อ,นนองมาชมบรรยากาศที่โรงงานคุ้นเนาะคูร่รายตอนนี้ก็ลังเวลาประมาณเก้าโมงเป็นทางกบิดคู่ เดินทางเขามาข้างไปมาหาไซสวยงามเดี๋ยวจะเข้าไปเบิงทางในข้าึ้นหินบดแล้วเลยจะสะเลยเน้ะไอส่วนกันมามันก็ะชิร้ายเนาะเนาก็ะชิรได้แปลงไงมันหาบ มองนี้ก็จะเป็นทางแรงท่องเที่ยวเนาอตอนนีน้ทางแว่ยทำแอนเนาอนี่ยเป็นมูมีรถใหญ่เรนพันอยู่ตลอดเนาะสุดท้ายก็จะเป็นรถเบียดแกยังอ่าอัน้องเบียดนาะ ไปเออเมื่อเวียดเออเช็นทุ่งสาดเป็นแน่หนาหนาหลดเนาะทุ่งสาดพป่นเมื่อเวียดมิเตอร์หลดขึ้นออกเลยซ้ายนี่ออกทางมหาไซใหญ่ จะเป็นหินกาวเนาะเชลาจะเป็นหินกาวเนาะนี่นนแกมือเบียดเพราะว่าโรงงานบ้านเท่าบ่บ่ค่อยมีเนาะพวกเฮ็ดกระชามพวกเฮ็ดถ้วยถ้วยดินถัวยยังนี่นแล้วเฮ็ดกระเบื้องมี่เป็นผู้ว่าจะมีมองมีเดินจอดเนาะทางเฉนี่ยมันรถใหญ่เนี่ยแม่จอดพักคนบางคนเอาเงาแหง้งเนาะจอดเช็กเครื่องเช็กอะไร ากล่ะวเวลานี่เป็นเวลาเดินทางผู้ค้าอันนีนก็เมื่อเหยียดเกลืนอนเลยเราไม่นองเลยอ่านภาษาเหยียดบุได้มุมสูงได้พี่น้องจอดซ่อนกันเลยละคันลังก็มาขับผ่อนเนาะบรรยากาศดีอยู่ในห่มเย็นทางแวเขาแหล่งท่องเที่ยวทำแอน เออตอนตอนนั้นเป็นทางแวะเขาไปเนาะทางแวะเขาอืมท่องเที่ยวท่องแพร่เนาะ <c oughs> เขาไปนี่เแล <c oughs> ้วจะมีโอกาสได้มาเที่ยวกะแวน่นี้บางเที่ยวก็ได้เขาไปเนาะ <c oughs> เป็นทางออกสู่มหาชายยมราชภูา <c oughs> งามพี่น้อง เครื่องมันเป็นพาเนาะ,ะเดี๋ยวสิแปลงนี้นุ่นกั่ไหมเนาะมันมันชุ้งเลยๆชุ้งนน่บได้ได้ตำรวจไม่เนาะโอเคอาจังิ่งตอนแต่งแล้วกลับตัวลับแล้วพี่น้องกลับแล้ววะรถไล่ไปออ,ออกเดินทาง หอนโรงงานลำตานแล้วมาแวะผักเสื้อหันกันง่า,งายๆนอนเปลี่ยนเส้อของใหม่เนาะหานกันกิน เครียงมาเครียงใครเนี่ยมาเครียงฮะพงหนึน่งโลหนึ่งวันนี่ฮะหาพันบาตัวนี้ตัวนี้ได้ใช่ัสิบพันหรือมั้งสิบพันเนยังกว่าไป เปลี่ยไปหนไไปได้อีกหอกปลันจิกขาดลออายข่ามายซื้อ,อกเกียงนะทโอ้ยเห็นบักซะลีเลยซื้อบอกักซะลีก่อน รถเดินทางสุราษฎร์สมาแเวยซื้ออาหารกันกินอย่างนี้มักซ์ลีนะมักซ์ลียังอยอเรื่องหรือขาวมักซ์ลีนะนนนเรื่องเอาอทองอะไรฮะเอาทองหนึ่งมักซลีทองเดียวนะเดมีมากอะไร เลือกต่องทลี่นะหมากทะลกับมากแกงอาหารกินน้องตัวนี้อาหารกินลายอย่างปิ่งหมูเสือเอ็นลอยกับปลาหัวเสือออกเมื่อไรเดอร์บ้านข้าวไย่ข้า เกอ้อยรถใหญ่เกอ้อยเขาโรงงานเนาะผมีรถไทยก็ใช่รถไทยมีรถใหญ่ก็ใช่รถใหญ่คบางที่เขาโรงงานาน้ำตาลเนาะอ้อยออกเมื่อนอนะไรพี่น้องได้อาหารมีหมักสลีมีน้ำเดือมมีเอ็มลอยเนาะเกี่ยงกินแกงงว่วงไหมเนาะปึ๊บ ของรัาพี่น้องโคขนาดน้องเบอร์ของครับพีขนมมีขนมอออนพอกินเดินทางไปองกน้องกันน,น,นี่รถใหญ่เดนมาได้ไดย,ดดกกยังาบ้าน่น้องท่านเไปโท่านเกยังมาเก่โท่อน่ำอ าม,ามาไทยเนาะตอนนี้เนะาะไฟรถเด้อพี่น้าะไฟรถไทยแลนด์กรุงเทพม,มาหานครพี่น้นองโอ้โหโค้งเล็กเลยบุริชักนิวจักรทอนมาลายคันดเลยคนมาเข่าโรงงานนิวบุริชม,มาทางไหน แม่รี่นอ้องเขาโรงงานน้ำตาลเนาะในโรงงานน้ำตาลมิลเลาวกับผลิตอยู่นี่แล้วก็ช่วงไปไทยเนาะสิแม่ใหดคงฉางโรงงานนะฮะไปเลยเนาะออกเดินทางต่อมาในี้กลับบ้านเขาสะารันน้องมาแวะซื้อแปบ๊บเนาะยี่หานนำเซโนซื้อแป๊บ PVC ีีพ ใช่ครับแป๊บเลยพี่น้องเจอเจอเจอพีวีซีตอรไงินใช่พี่น้องพนเก้าร้อีสันก็ร้อยาวดเนาะพีวีซขึ้นรถเนาะ มันขึ้นเอาขึ้นไปไปจนแกมาเลยเมื่อใบคลายพอสี่สิบพอซ้ำฮะเรียบร้อยอยานจอดยางขึ้นแป๊บแล้วยางเบิดลมไปหน่อยยางในหัวเซ็ตบักกัแดงเลย ใสยย่เยบตะปูออสซีโน่ล่ะทำยางในไปก่อันตัวอ๋อไปเลยน้องบัดเลยงานจอดยางมาพี่น้องฮะคลิปนี้ก็สิฝากไว้เติมพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดติดตามเด้อพี่น้องให้กับกองไลค์ชา,นาแนลเด้อพี่น้อง คลิปนี้ขอจบบรรยากาศการเดินทางกันนาะยอดหยางอย่างเดียวมันกอขอบใจได้เลย